ค่ะวันนี้หนูจะมาทำบิงซูมะม่วงนะคะ
ค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะลูก อะไรเอ่ยอันนี้
นม
นมสดรสจืดนะคะ
อันนี้มะม่วงพ่อเก็บมาจากสวน
อ๋อค่ะ เราใช้มะม่วงจากสวนเลยเนาะ เงาะกระป๋องค่ะ
เงาะ เงาะกระป๋องแม่ซื้อมาจากโรบินสัน
ค่ะ แล้วอะไรอีกลูก
น้ำผึ้ง
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ นมข้นใช่ไหม นมข้น โอเค อ่ะก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อน
มะม่วง นม
อ่ะเอานมเทใส่ถุงค่ะ ให้พ่อช่วยเนาะ ใส่ใกล้ลูกแน่โอ้เทนมพอประมาณนะคะ แล้วเราก็นมก็จะไปใส่ช่องฟิตไว้เนาะ ทั้งคืนเลยก็ได้ จนมันแข็งตัวเลยเนาะ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ไปไหนต่อลูก เอาไปใส่อะไรไว้ลูก
ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตนะคะ
แม่ต้องกรอกให้นะคะ
ปิ้ง เสร็จแล้วพอดีเราเอานมเนาะที่ใส่ช่องฟิตไว้ไปไปทุบให้แตกก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาปั่นใช่ไหมลูกจนได้แบบนี้เนาะ มะม่วงก็ปอกให้เป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดแต่งหน้ากันเลยเนาะว่าบิงซูน้องพันธุ์จะเป็นยังไงค่ะ อ่ะพ่อช่วยเลย
น้ำผึ้ง
อย่าเพิ่งค่ะน้ำผึ้งทีหลังลูก
มะม่วงนะคะ
อ่าเอามะม่วงใส่ลงไป ใส่ให้สวยๆนะคะ
ต้องใส่สวยๆนะพ่อ ก็ไม่ได้กินเลย
น้องพันธุ์ช่วยด้วยสิ
ค่ะ
อืมเรียงสวยๆนะคะ
แล้วตัวนี้ล่ะ
เอาใส่ตรงไหนก็ได้ลูกจัดเลยค่ะ ใส่ตรงไหนก็ได้
ต้มนม อืมมะม่วงอร่อยจังเลยค่ะ
อืม สวยๆนะคะ โอเค แล้วเราก็มีเงาะกระป๋องด้วย พ่อเปิดเงาะกระป๋องให้หน่อย
เราก็เอาเทเลยเหรอคะ
เอ่อต้องใช้ช้อนตักนิดนึงค่ะลูก ช้อนอยู่ข้างหลังพ่อ เดี๋ยวให้พ่อหยิบช้อนตักใส่เนาะ
พ่อหนูจิบเอง
อ่าน้องพันตักเองก็ได้ ให้พ่อตักก่อนลูก
ให้หนูตักก่อน
อ่าพ่อตักไม่พ่อตักให้หนูแล้วหนูตักอีกทีนึง วางเลยลูกวางตรงไหนหนูอยากวางตรงไหนวางเลยค่ะ ไหนดูหน้าตาสิ ว้าว ยังไม่เสร็จนะเนี่ย
แม่เดี๋ยวทำเองทำเองทำเองนะพ่อพ่อต้องช่วย
อ่าพ่อมะม่วงใส่เลยค่ะ พ่อใส่เยอะๆเลย
ตรงไหนสิต้องใส่หัวเยอะๆเหรอคะแม่
ใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะลูก
ฮะอะไรเนี่ย นี่ ใส่ตรงนี้
ค่ะใส่เลยค่ะอ่ะใส่อีกลูกใส่อีกว้าวบิงซูเราเริ่มละลายแล้วลูกเร็วๆเข้า
อ้าวใครปิดพัดลมอ่ะ
เปิดเข้ามาแน่ก็เปิดเข้ามาแน่ แจ้งมัน พอจะมีไข่หัน พัก
เอาใส่ใส่ใส่ เร็ว
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนมันตักขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
ๆพอพอ พอ อ่ะ ต่อ
ต่อไปก็เอานมข้นราดเลยค่ะ นมข้นอยู่ไหนคะราดลงไปเลยเยอะๆเลย
อ้าวมาล่าไม่เป็นอ่ะ
ออกแล้วลูกออกแล้ว นี่ทำเหมือนพ่อเลยลองจับสิ ราดลงไปเลยจะเอาหวานขนาดไหนเพราะว่านมเราไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมเนาะเราสามารถราดน้ำเชื่อมลงไปจะเอาน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นนมข้นหวานเนาะ โอเคน้องพาราดแค่นั้นใช่ไหมแล้วก็น้ำผึ้งราดเลยลูกน้ำผึ้งราดเลยนิดเดียวก็ได้ครึ่งครึ่งแก้วก็พอค่ะ
พ่อน้ำผึ้งให้หน่อยแก้วแตกพ่อราดน้ำผึ้งให้หนูนะคะ
อืม
บิงซูต้องมีน้ำผึ้งด้วย
โอเคพอแล้วค่ะเดี๋ยวลองพันลองชิมให้คุณผู้ชมดูซิอร่อยไหมลูกลองชิมซิเอาช้อนตักชิมซิหนูจะชิมอะไรคะ
บิงซูบิงซู
อ้าวตักให้ดูหน่อยจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ว้าวเป็นน้ำเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเค อร่อยไหมลูก อืม ค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ น้องพันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ